สวัสดีครับ ทีเค โซล่าเซลล์ อำเภอหนองกี่ครับ วันนี้มาทำระบบ off grid เล็กๆครับผม เป็น อินเวอร์เตอร์ขนาด อันนี้ใช้ไฟได้ประมาณ 850 วัตต์ครับ ตอนนี้ลูกค้าก็มีโน้ตบุ๊กนะครับ มีตู้เย็นนะครับ เป็นบ้านในสวนครับผม ใช้แผงทั้งหมดเป็นแผง 100 วัตต์ 3 แผงครับ เป็นระบบ 12 โวลต์ครับ ต่อแบตเตอรี่ 100 แอมป์ 2 ก้อนครับผมต่อขนานกันครับ ครับเรามาดูอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้แผงชาร์จเข้ามานะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมงนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ แผงชาร์จเข้ามาได้กี่แอมป์นะครับ แผง100 วัตต์ 3 แผงครับ ต่อขนานกันมาครับ แผงได้ 13 แอมป์ครับผม ชาร์จเข้ามา 13 แอมป์ครับ แบตเตอรี่ก็ใกล้เต็มแล้วครับ แบตเตอรี่10ขึ้น 13.4 ครับ ระบบนี้ใช้งานง่ายประหยัดครับ ทางร้านแถมหลอดไฟให้อีก 3 หลอดนะครับ นี่ครับสวิตช์หลอดไฟครับ มีหลอดไฟ 3 หลอดครับนี่ครับ ลูกค้าติดห้องน้ำติดในบ้านครับผม นี่ครับ ชุดนี้ชุดเล็กครับ อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทครับผมแล้วราคาเริ่มต้นที่ 10,000 กว่าบาทครับจนถึง 20,000 กว่าบาทแล้วแต่ครับ สนใจติดต่อได้ครับ ทีเค โซล่าเซลล์ อำเภอหนองกี่ 0803433568 ขอบคุณมากครับ